สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ameena Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่กันแบบ random กันนะ ในหัวข้อที่เราจะทำกันเป็นประจำทุกอาทิตย์อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ ก็คือเป็นการเช็คพลังงานของคุณแล้วก็พลังงานของเขาคนนั้นในตอนนี้ที่มีต่อกันเนาะ สำหรับอาทิตย์นี้เป็น อี พี ที่ สี่สิบ นะ แม่หมอจะมีกองไพ่อยู่สองกองนะคะ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ แม่หมอจะเปิดเช็คพลังงานของคุณก่อนก็คือกองไพ่ข้างบนนะคะ จะเช็คพลังงานของคุณหรือว่าผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้ก่อนนะ ว่าพลังงานของคุณที่มีต่อเขาคนนั้นเป็นยังไงนะคะ หลังจากนั้นแม่หมอก็จะเช็คพลังงานของเขาต่อเนาะ ซึ่งถ้าเกิดคุณฟังพลังงานที่เช็คของคุณแล้วคุณรู้สึกว่าเออมันตรงมันใช่มันมีส่วนที่ถูกนะอะไรอย่างเงี้ยน่าสนใจนะ คุณก็ฟังต่อในการเช็คพลังงานของเขาได้นะคะ ถ้าเกิดใครว่ารู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ก็จะลองฟังเพลินๆก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปดูคลิปก่อนหน้านี้คลิปอื่นๆที่แม่หมอทำก็ได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ เอ่อ เป็นการเปิดไพ่ที่เป็นพลังงานโดยรวมเนาะ ไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะ มันก็อาจจะมีส่วนที่ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ดูเพื่อเป็นความบันเทิงนะ โอเคมา เราจะมาเริ่มที่การเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ อ่ะ ขอเช็คพลังงานของผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะ ขอเช็คพลังงานของคุณ ขอเช็คพลังงานของผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้กับคนคนนั้นนะ ว่าตอนนี้พลังงานของคุณที่มีต่อเขาคนนั้นเป็นยังไง ขอไพ่ช่วยบอกที ขอเปิดห้าใบนะคะ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับเนาะ แล้วก็ไพ่ขยาย แล้วก็ใต้สำรับนะคะ ขอห้าใบนะ สองเหรียญ สองเหรียญคืออะไร แปดดาบ อืม มีความลังเลเหรอ อ่ะ หกไม้ Hermit Lover อืม ห้าเหรียญ อ่ะแต่หมอลืมเปิดไฟ อ่ะเดี๋ยวนะ เปิดไฟกันแบบสดๆไม่หมอลืมเปิดไฟ อ่ะ โอเค โอเค ห้าเหรียญ อ่ะ ขยาย ไพ่ขยายนะ อย่างละหนึ่งใบนะคะ โอเค Queen of Pentacles อืม เก้าดาบ สามดาบ เอ้ย เก้าดาบ สามไม้ เก้าไม้ โอ้ เดวิล หนึ่งเหรียญ อืม ขอขยายเลเวอร์สามใบ ไฟพินเทส จัสมิน สี่ถ้วย ขอดูสี่ถ้วยใบหนึ่ง ขอดูเก้าดาบ สามใบ อ๋อ โอเค หกดาบ หนึ่งดาบ Wheel of Fortune ขอดูสองเหรียญสามใบ โอเค ขอดูเจ็ดดาบใบหนึ่ง อ่ะ มาเปิดเยอะเชียว พลังงานของคุณที่มีต่อเขาคนนั้นในตอนนี้นะคะ อืม คือตอนนี้เนี่ย คุณ เริ่มไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะคะ ว่าเขาคนนั้นเนี่ย มีอะไรปิดบังซ่อนเร้นคุณหรือเปล่านะคะ ปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางอย่างที่มันอาจจะไม่ค่อยยุติธรรมกับคุณไหมอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคนคนนั้นเขามีแผนการอะไรที่ปิดบังเอาไว้หรือเปล่านะคะ ที่มันอาจจะไม่ยุติธรรมกับคุณนะคะ ตอนนี้คุณเริ่มลังเลแล้วล่ะ คุณเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะ เริ่ม เริ่มลังเลว่าจะยังไงกับคนคนนี้ดีนะคะ เริ่มลังเล เริ่มชั่งใจ แล้วก็คุณ ตอนนี้คุณเริ่มที่จะรู้สึกว่าอยากที่จะหันกลับมา รักตัวเอง หันกลับมาให้คุณค่ากับตัวเอง หันกลับมาให้ความสำคัญกับความรู้สึกของตัวเองมากกว่าแล้วนะคะ เริ่ม เริ่มให้ความสำคัญเขาลดลง เริ่มไม่โฟกัสที่เขามากนะคะ มีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึก คุณค่อนข้างจะกังวลเนาะ คุณเริ่มรู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีอุปสรรคปัญหาเยอะจังเลย มันดูเหมือนมันเริ่มไม่ค่อยแน่ใจแล้วล่ะ เออ คุณเริ่มรู้สึกอึดอัด อึดอัดแล้วก็มองหาทางไม่ค่อยออก แต่ถามว่าคุณยังอยากจะ ไปต่อ อยากจะพยายามในความสัมพันธ์นี้อยู่ไหม คุณก็จะพยายามในความสัมพันธ์นี้อยู่นะ เพราะคุณมีความรู้สึกว่า จริงๆความสัมพันธ์นี้มันมีมาสักระยะหนึ่งแล้วอ่ะ มัน มันก็พัฒนามาได้ในระ ในระดับหนึ่งแล้วนะ ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกเริ่ม เริ่มคิดที่จะระแวดระวัง มีความสงสัย มีความเอ๊ะอะไรบางอย่างในตัวเขา คุณเริ่มรู้สึกว่าเขาอาจจะปิดบัง มีแผนการอะไรบางอย่างที่ไม่ยุติธรรม ไม่ตรงไปตรงมากับคุณหรือเปล่า ถึงแม้คุณจะรู้สึกอย่างนั้น แล้วคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดหรือ หาทางออกไม่ได้หรือนึกไม่ออก แต่คุณก็ยังอยากที่จะพยายามต่อในความสัมพันธ์นี้นะ โดยที่ตอนนี้เนี่ย คุณค่อนข้างที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้แบบระมัดระวัง ใช้คำว่าระระมัดระวังนะ ช่วงนี้คุณอาจจะเหมือนกับ เออขอห่างออกมานิดนึง ขอเงียบไปสักหน่อยนึง ขอ drop ตัวเองลงมาอีกหน่อยในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ มีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องระวัง หรืออาจจะระวังตัวเองก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้เนี่ยคุณรู้สึกว่า คุณอาจจะ คุณอาจจะเป็นเพียงแค่ตัวเลือกให้เขาอะ เออ ใน ในความรู้สึกของคุณนะ คุณอาจจะเป็นเพียงแค่ตัวเลือกของเขาไหม ที่สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว เขาอาจจะไม่ได้เลือกคุณก็ได้ เออ อารมณ์ประมาณนั้นน่ะ คุณเริ่มลังเล คุณเริ่มไม่แน่ใจ นะคะ ว่าสุดท้ายแล้วคุณจะได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้ไหม สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะเลือกคุณไหม แต่คุณก็ยังอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะ ถึงแม้ตอนนี้สิ่งที่คุณเพียรพยายามมา มันอาจจะความสัมพันธ์นี้มันมีการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไป อาจจะแยกกันชั่วคราว หรือเงียบกันไป หรือ หรือเลิกลากันไป หรือใดๆก็ตามเนี่ย มันมีการเข้ามาเริ่มต้นกันใหม่ในความสัมพันธ์ แต่คุณรู้สึกว่า ณ ตอนนี้คุณรู้สึกว่ามัน มันขาดแคลนน่ะ มันไม่ได้เติมเต็มคุณน่ะ มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณ ที่คุณคาดหวังไว้นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องยอมรับความสัมพันธ์นี้ว่ามัน มันเป็นอย่างนั้นน่ะ มัน มันไม่ได้เป็น มันไม่ได้เติมเต็มคุณน่ะ ณ ตอนนี้นะ คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้เติมเต็มคุณ เพราะฉะนั้น พลังงานของคุณก็คือตอนนี้คุณ จะใช้คำว่า drop ตัวเองลงมาก็ได้ ในการที่จะใส่ feeling ใส่อารมณ์ ใส่ความรู้สึก ใส่ความพยายาม คุณ drop ตัวเองลงมา หารมันลงมา เออ ไม่ ด้วย ด้วยความอย่างระมัดระวัง อย่างระแวดระวัง ใช้คำนี้ละกัน คุณรู้สึกว่ามัน มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นวาระซ่อนเร้นในนี้แล้ว สุดท้ายแล้วเขาอาจจะไม่เลือกคุณก็ได้ ถ้าเอาง่ายๆนะ คุณอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกเขา ซึ่งสุดท้ายแล้วเขาอาจจะไม่เลือกคุณก็ได้ ตอนนี้สิ่งที่คุณเพียรพยายามมา คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณได้รับกลับมา มันไม่ได้เติมเต็มคุณเท่าไหร่นะคะ ถ้าพลังงานโดย โดยรวมหลักๆ หลักๆ ก็คือว่าคุณรู้สึกว่าคุณเริ่มลังเลแล้วล่ะ อืม คุณเริ่มลังเลเนาะ อ่ะ อันนี้ก็คือพลังงานของคุณที่มีต่อเขาคนนั้นในตอนนี้นะ โอเค อ่ะ ทีนี้เราจะมาเช็คพลังงานของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณกันนะคะ ขอเช็คพลังงานของคนคนนั้นที่มีกับคุณในตอนนี้ว่าพลังงานของเขาคนนั้นที่มีกับคุณในตอนนี้เป็นยังไง ขอไพ่ช่วยบอกที ขอเปิดห้าใบนะคะ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับนะ แล้วก็ขยายแล้วก็ใต้สำรับ Justice มา เริ่มต้นมาไพ่ดีนะเนี่ย Major Arcana ด้วย อ่ะ Justice อ้าว ราชินีถือดาบมา ทำไมเอียง อ๋อ โอเค โอ้ เดี๋ยวไพ่ตก Knight of Pentacles อัศวินถือเหรียญเนาะ Knight of Pentacles The World โอเค The Star โอเค เข้าใจละ แปดเหรียญ โอ้ King of Wands อ่า Chariot เข้าใจแล้ว หกดาบ เออ หก เออ หกดาบ The Sun โอ้ King of Pentacles อ้าว เจ็ดดาบมาจนได้ Hermit ขอขยายเจ็ดดาบสามใบดิ อ๋อ โอเค เออ เก้าเหรียญ Devil อ๋อ ขอขยายสิบไม้ใบหนึ่ง โอเค อ้าว พลังงาน เด็กถือไม้ เด็กถือไม้ โอเค อืม ขอขยาย ขอขยาย The World สามใบ เด็กถือเหรียญหนึ่งเหรียญ อืม อืม เข้าใจได้ อ่ะ พลังงานของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณในตอนนี้ก็ไม่ได้แย่นะคะ ก็ไม่ได้แย่นะ ก็คือตอนนี้มันเหมือนกับอยู่ในช่วงเวลาของการที่ อืม ขอ ขอนิดนึงนะ ขอโทษ ขอ ขอนิดนึง ขอขยาย Justice สามใบ โอเค อ่า อ่าโอเค อ่ะ ให้พิมพ์เทศมา อืม คืออย่างนี้ คุณอย่าแปลกใจที่ช่วงนี้มันเหมือนเขาอาจจะเงียบๆจากคุณไปบ้าง เขาอาจจะผ่อนคันเร่งเนาะ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ของคุณมันเหมือนกับ มีการพัฒนา มีการ action เข้าหากัน ช่วงนี้เขาอาจจะเงียบๆจากคุณไปบ้างนะ แต่ไม่ใช่ว่าเขาเลิกกับคุณนะ คืออย่างนี้ค่ะ เอ่อ เขา ความสัมพันธ์ของคุณมีการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่กันจริงๆด้วย และเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ที่ ที่ให้ความรู้สึกที่ดีกับเขามากๆนะคะ เขารู้สึกดีกับการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่แบบนี้มากๆ มันมีการกลับเริ่มต้นกันใหม่ เขาอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณนะ เขาอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณ ทำให้เขา มันเหมือนกับ มันช่วยเยียวยารักษาอดีตความเจ็บปวดก่อนหน้านี้ได้อะ เขาน่าจะเคยมีเรื่องอะไรที่ทำให้เขาเจ็บปวดเสียใจมาก่อนหน้านี้นะคะ ช่วงที่คุณเงียบๆกันไปอะเนาะ และมันก็การกลับมาครั้งนี้มันให้ความรู้สึกของการ fulfill เติมเต็มการมาเริ่มต้นใหม่เนาะ ทำให้สามารถ สามารถที่จะเยียวยา อะไรก็ตามก่อนหน้านี้ที่เขาเคยผ่านความเจ็บปวดเสียใจมา อาจจะเป็นจากคุณหรือจากใครก็ได้ ก่อนหน้านี้นะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาอาจจะแตะขอแตะเบรกในความสัมพันธ์ชั่วระยะเวลาหนึ่งนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์มัน โอ้ มันเหมือน มันเหมือนกับจับมือไปด้วยกันกลับมาเริ่มต้นกันใหม่เดินไปด้วยกันพัฒนาไปด้วยกัน มันอาจจะมีการเบรกการห่างกันในช่วงนี้ เพราะว่า เขาตัดสินใจที่จะเบรกความสัมพันธ์นี้ให้มันเป็นลักษณะของการที่ค่อยเป็นค่อยไป นะ โอเค ในการเช็คพลังงานกับคุณเนี่ย คุณมองว่าความสัมพันธ์นี้มันมีปัญหาอุปสรรคมากมายเหลือเกินค่ะ ใช่ เพราะเขาก็รู้สึกเช่นเดียวกันว่าความสัมพันธ์นี้มันมี มันมีปัญหา มีอุปสรรค มีอะไรที่ต้องฝ่าฟันอีกเยอะ เขาอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันค่อยเป็นค่อยไป นานๆ ไปเรื่อยๆ ไปนานๆ เพราะว่าในการกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ย มันให้ความรู้สึกที่ดีกับเขามากๆเลยนะ มันให้ความรู้สึกที่ เป็นความรู้สึกที่สมบูรณ์น่ะ เป็นความรู้สึกที่สมบูรณ์ แล้วก็เขาเรียนรู้แล้วก็เติบโตจากประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านมา แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกของความสุข ความสมบูรณ์แบบ แล้วก็ความหวัง เนาะ เพียงแต่ เพียงแต่ว่าในใจเขาตอนนี้เนี่ย เขาอาจยังไม่พร้อมที่จะมีคอมมิตเมนต์กับคุณนะ เขามีอะไรต้องทำอีกเยอะแยะมากมายนะคะ เจ็ดดาบตอนนี้ที่เขาแอบซ่อนปิดบังซ่อนเร้น ซึ่งคุณก็สงสัยอยู่ว่าเขาปิดบังซ่อนเร้นอะไรคุณไหม มันมันไม่ได้มีมือที่สามหรืออะไรหรอกค่ะ มันเป็นลักษณะของการที่ว่าเขายังไม่พร้อมที่จะมีคอมมิตเมนต์ เขายังมีเรื่องมีภาระ มีเรื่องราวอะไรต่างๆมากมายที่เขาต้องรับผิดชอบอะ ที่เขาต้องแบกมันเนี่ย ทำอีกเยอะแยะมากมาย ซึ่งเขาไม่ได้บอกคุณ นะคะ ช่วงนี้มันเหมือนเขาขอเบรกไปก่อนนะ อาจจะด้วยเหนื่อยด้วย เหนื่อยด้วย แล้วก็มีภาระ มีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้คิดเยอะแยะเลยอะ เออ เขาขอให้ความสัมพันธ์นี้มันค่อยเป็นค่อยไป ไปเรื่อยๆ แต่ ไป ไปตลอดนะ ไปตลอด เนาะ เพียงแต่ช่วงนี้ในใจเขาอะ เขาก็คิดถึงคุณนะ เขาก็อยากเข้าหาคุณ แต่ว่าช่วงนี้เขาอาจจะแบบเงียบๆไปบ้าง แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรเลยค่ะ เขาแค่รู้สึกหนึ่งเหนื่อย แล้วเขาก็มีภาระหน้าที่อะไรหลายๆอย่างที่เขาต้องทำ ต้องรับผิดชอบ ที่เขาต้องคิด ต้องพยายาม ต้องอะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะฉะนั้นทำให้เขา ยังไม่พร้อมที่จะมีคอมมิตเมนต์ เป็นจริงเป็นจังกับคุณหรือกับใครก็ตาม เนาะ เพียงแต่เขาไม่ได้บอกคุณว่าเขามีอะไรในใจที่ต้องคิดต้องทำบ้างที่เขาเครียดที่เขาอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ได้บอกคุณ นะคะ ถ้าความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ที่มันมีการแยกกันไปแล้วมันมีการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ เขารู้สึกดีมากๆ รู้สึก fulfill เติมเต็มมันเยียวยาเขาได้ดีมากๆ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่สามารถโฟกัสเรื่องราวของความสัมพันธ์นี้เป็นอันดับหนึ่งได้ เขาจะต้องไปโฟกัสเรื่องอื่นๆ เรื่องงานเรื่องอะไรก่อน เขาไม่ได้แสดงออกกับคุณนะ แต่เขารู้สึกดีกับความสัมพันธ์นี้มากๆ และเขาก็รู้สึกว่ามันมีความหวังมากๆด้วย นะคะ อันนี้ก็คือพลังงานของเขาที่มีให้กับคุณในตอนนี้นะ